และในโอกาสนี้ขอโอกาสพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระโสพลประธานกรรมการติดตามผลการดำเนินงาน ประธานที่ประชุมได้เมตตา มอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานและบุคคลผู้มีส่วนสนับสนุนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล 5 บ้านโคกพลวงหมู่ที่ 6 ตามลำดับดังนี้ครับ ลำดับที่ 1 วัดตะไก้พวงบ้านโคกพวงตำบลหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์กราบนิมนต์ท่านพระครู วิสุทธิพัฒนาภิรมย์ครับ 2. คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ 3. ที่ทำการปกครองอำเภอนางรอง 4. องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกง 5. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองตะไก้ 6. โรงเรียนพิมพ์รัฐประชาสรรค์ 7. โรงเรียนบ้านหนองยายพิมพ์ 8. ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ 9. มูลนิธิบ้านแห่งความหวัง 10. บ้านหนองตะไก้หมู่ที่ 3 11. บ้านหนองตะไก้น้อยหมู่ที่ 4 12. บ้านโคกพลวงหมู่ที่ 6 13. บ้านหนองพลวงหมู่ที่ 10 14 นายบุญเรืองศรีดี 15 นายสมบัติสวัสดิ์ภูล 16 นายชาญชัยม่านทอง 17 นางขวัญสิริชนะเกียรติ 18 นางสาวบันออนยินดีชาติ 19 นางสุภาพในพรม และ 20 นางธนวรรณใหญ่สิงห์ครับ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานครับ